ก็สวัสดีทุกคนนะฮะ ก็วันนี้กลับมาแล้วจากที่หายไปนานนะครับ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนะครับ วันนี้จะมาสอนทำ Toast ตัวที่เป็นเหมือนกับว่าเวลาบันทึกข้อมูลแล้วมันแจ้งเตือนว่าสำเร็จหรือเปล่าอะไรประมาณนี้ ก็หน้าตาก็จะประมาณนี้ ซึ่งง่ายๆเลย ไม่ได้ซับซ้อนอะไรมาก ก็ใช้แค่ HTML กับ CSS เดี๋ยวผมจะพามาเขียนแบบไม่ต้องพึ่ง Bootstrap อะไรเลยนะฮะ มาลุยกันครับ อ่ะเบื้องต้นตรงนี้ผมเซตไว้เป็น default นะครับ ไม่ต้องจะเซตก็ได้หรือไม่เซตก็ได้แล้วแต่นะครับ ตรงก็จะเป็น background ของตัว set box sizing นะครับ อ่ะ โอเค ถ้าตามเนี้ยมันก็จะเป็นตัว div นะครับที่เก็บตัว 1 ก็คือว่าไอคอนเซตของตัวข้อความแล้วก็กากบาทแบ่งเป็น3 div นะ ซอยเป็น3 div อ่ะ มานะครับ div แรกก็คือจะเป็น div เก็บตัวบล็อกสีขาวๆนะครับ div ที่ 2 จะเป็นตัวไอคอนนะครับไอคอนก็จะเป็นตรงนี้ไอคอนเนี่ยนิดนึงผมจะพามาเอาไอคอนของ Iconify นะครับไม่ต้องไปหรือใครมีไอคอนอยู่แล้วก็แล้วแต่นะครับ แต่ผมจะใช้ของ Iconify เพราะมันเร็วนะครับนะผมก็จะเอาตัวไอคอนตัวนี้มานะครับ พอเราเลือกได้แล้วตรงเนี้ยมันก็จะขึ้นข้างล่างมาให้กด copy to clipboard ตรงเนี้ยหรือ copy เอาเองก็ได้แล้วแต่ครับได้หมดแล้วแต่ความถนัดนะครับแล้วผมก็มาวางตรงเนี้ยเดี๋ยวมันจะได้เห็นไหมมันจะได้ตัวไอคอนมาแล้ว ตรงนี้ผมใส่คลาสให้นิดนึงนะครับผมคลาสตรงนี้ก็จะเป็นเช็คอ๋อเขียนผิดนะฮะ <laughs> เป็นเช็คนะครับเสร็จแล้วผมก็ปิดไปนะครับตัวเว็บที่ผมใช้เขียนที่เป็น tool ตรงนี้มันชื่อว่า CodePen ไปลองได้นะครับ ตัวต่อไปก็จะเป็น content ข้างในนะครับ content ข้างใน content ข้างในนะครับใส่ dot ชื่อมันจะเป็นคลาสนะ เมื่อกี้ที่ผมใส่อาศัยดูให้ดูใหม่นะครับ dot แล้วก็ชื่อของคลาสปุ๊บแบบนี้นะครับอ่ะ span ตรงเนี้ย span เนี้ยผมจะใส่คลาสไปว่าเป็น head ตรงนี้ก็จะเป็น success อ่ะ span ตัวที่ 2 ก็จะเป็นตัวที่เป็นdetail แล้วกันนะครับ ชื่อว่า detail มันเขียนผิดเขียนถูกนะครับ ขออภัยด้วยนะครับอ่ะนิดนึงผมขออนุญาตก๊อปข้อความมา เพื่อนๆจะใส่อะไรก็ได้นะครับใส่อะไรก็ได้ปั้งนะครับ เรียบร้อย ตรงนี้มันก็จะขึ้นข้อความให้นะครับ ตัวต่อไปไอคอนนะครับไอคอนตัวต่อไปอ่ะไอคอนตัวเนี้ยมันจะเป็นเหมือนกับปุ่ม เอาไว้กดปิดใช่ไหมผมก็จะใส่เป็นตัว button นะครับผมตรงเนี้ยผมก็จะใส่ชื่อคลาสไปด้วยในการ dot เป็นตัว close นะครับอ่ะโอเคนะครับแต่ผมก็ไปหาไอคอนมาใส่นะครับ ใช้วิธีเดิมเลยนะครับครับ copy มาวางอ่ะโอเค ตรง HTML ตรงนี้เราก็ได้ละเห็นไหมง่ายมาก <laughs> แป๊บเดียวเอง <laughs> ตรงนี้เราจะมาจัดการตัว CSS ต่อ อันแรกเลยนะครับ ก็คือตัว div ข้างนอกเอ้ผมลืมใส่คลาสผมขอใส่ชื่อคลาสตัว div ใหญ่สุดอะเป็น Toast นะครับ ตัวที่เป็น Toast อะไรทุกอย่างเนี่ยพี่ Toast นะครับผม ผมก็ใส่มาที่ CSS ผมจะเข้าถึงตัวคลาสตัวนี้ นะครับผมผมก็ใส่ ตัว background color นะครับ เป็น white นะครับ เอาง่ายๆเลย จะได้เข้าใจจะใส่สีอื่นอะไรแล้วแต่เพื่อนๆเลยนะครับ อ่ะนี้ผมก็ใส่เป็น padding นะครับ padding บนล่างผมจะใส่เป็น 16 ซ้ายขวาผมจะใส่ไป 8 ปึ้ง ตรงนี้ นะครับ จะเห็นว่ามันยังเหลี่ยมอยู่นะ ผมไม่อยากให้มันเหลี่ยม นะครับ ผมก็จะใส่ border radius เอา border radius นะฮะ เป็น8 พิกเซล บล็อก มันก็จะโค้งละ มันจะไม่เหลี่ยมแล้วเห็นไหมสังเกตตรงนี้ อ่ะ ต่อไปก็จะเป็นในส่วนของ จาก ให้มันเป็นคอลัมน์ตอนนี้มันจะเรียงเป็นบนลงล่างใช่ไหมผมอยากให้มันเรียงจากซ้ายไปขวาเนี่ยผมก็จะใช้ display เป็น flex นะ flex มันก็จะทำให้จากซ้ายไปขวา ปั้งนะ <laughs> นะครับ ทีนี้ จากซ้ายไปขวาแล้วก็จริง ตรงนี้นิดนึงนิดนึงไอคอนตรงนี้มันยังเล็กอยู่ เราปรับยังไงนะครับ ตอนที่เราเอาตัว SVG จาก Iconify มาแล้ว ตรงนี้มันจะมี width กับ height ใส่ไปเลยฮะ สมมติใส่ 32 นะ มันก็จะใหญ่ขึ้นนิดนึง นะแต่ผมว่าสัก ประมาณนี้ได้แล้ว <laughs> นะฮะประมาณนี้ได้แล้ว อ่ะทีนี้มันยังไม่เข้ากึ่งกลางอ่ะ แบบมันยังชิดบนอยู่เลย ผมอยากให้ชิดตรงกลางนะครับ ผมก็จะใส่ align item นะครับ เป็น center นะปั้งอ่ะมันอยู่ตรงกลางแล้วนะครับ ระยะห่างนะเราจะมาทำระยะห่าง ตรงนี้มันชิดกันอยู่เลย เห็นไหม ชิดกันอยู่เลย ทีนี้ผมต้องการทำระยะห่าง โดยการใช้ gap ผมไม่ต้องมากำหนด margin แบบ margin left margin right อะไรเนี่ยนะ ผมใช้ gap เลยเพราะผมใช้ flex นะครับ ผมใช้ flex ตรงนี้ ตรงนี้ผมก็จะใส่เป็น 16 นะครับ มันก็จะห่างให้ ปึ้งนะครับ อ่ะ เรียบร้อย มาในส่วนของข้อความกันละนะครับผมก็จะเข้าถึงตัวข้อความตรงนี้ นิดนึง ตรงนี้ content นะ content นะ content ตรงนี้ ตอนนี้ success กับตัว ของข้อความตรงนี้มันยังอยู่บรรทัดเดียวกัน นะครับ เดี๋ยวผมจะทำให้มันอยู่คนละบรรทัด โดยการใช้ flex เหมือนเดิมนะฮะ อ้าวทุกคนอาจจะงงว่าอ้าวใช้ flex แล้วมันก็จะไปซ้ายขวาดิ นะครับผม เราจะใช้อีกตัวหนึ่ง ซึ่งจะจัดการ flex ให้จากซ้ายไปขวาให้เป็นบนลงล่าง นะครับ ดูกัน ก็เราจะใช้ตัวของ flex direction กำหนดเป็น คอลัมน์จบเลย เรียบร้อยครับ ตรงนี้เราก็กำหนด gap ได้เหมือนเดิมครับ เอาเราสัก4พิกเซลนะ ผมว่าไอ้ตัวเนี้ยมันยังได้อีกไอคอนนะ <laughs> นะฮะนี่ปรับตามความต้องการของเพื่อนๆได้เลยนะครับ แล้วแต่เลยตรงนี้ไม่มีผิดไม่มีถูกตรงนี้เสร็จแล้วนะ ต่อไป content นะครับ ข้างในอ่ะผมจะจัดการตัวของ head กับ detail นะอ่ะเดี๋ยวผมขอจัดการตัว head ก่อนนะผมก็เข้าถึง head เลยนะครับผม head ของผมเนี่ยผมอยากให้มันฟอนต์ใหญ่กว่านี้นิดนึงนะครับสัก 18 นะครับผมแล้วก็ให้มันใหญ่ไหมใหญ่ไหมเปี้ยงใหญ่ละแล้วก็ font weight นะฮะ font weight ตรงเนี้ยขอเป็นบอลเลยนะขอหนาๆ <laughs> ขอหนาๆ <laughs> ต่อไปครับ ต่อไปจะเป็นในส่วนของก๊อปมาเลย ตรงนี้เราไม่ต้องก๊อปตัวนี้ใส่ detail ตรงบอลตรงนี้เราไม่ใส่ เราจะใส่ตรงนี้เป็น 14 ให้มันเล็กกว่าตัวของตัวข้างบนนิดนึงเพราะมันเป็นตัวอธิบายนะครับ เรียบร้อยครับ ตรงนี้ขออนุญาตใส่สีนะ ผมจำสีไม่ได้ ขออนุญาตไปเอาสีมา <laughs> สีจากตัวนี้มา แล้วก็มาวางตรงนี้เลย ง่ายดีนะครับ พอวางตรง content อะไอตัว head กับ detail มันอยู่ข้างใน content ใช่ไหมมันก็เลยเปลี่ยนเป็นสีเขียวใส่ content ตรงเนี้ยมันก็เข้าไปถึงตรงนี้เลย โอเคนะอ่ะต่อไปตรงนี้เช็คนะครับเช็คตรงนี้ มันยังสีดำเพราะเป็น SVG สีดำใช่ไหมเหมือนกันครับ ใช้ color ง่ายนิดเดียวครับ เรียบร้อยครับ ทีนี้เรามาจัดการปุ่มกากบาท ทีนี้ปุ่มกากบาทเนี่ย ผมใช้เป็น cross ใช่ไหมชื่อมันนะนี่ cross อ่ะ cross ตรงนี้มันเป็นปุ่มอยู่นะครับ ผมจะใส่ padding กันให้มันเป็น0ก่อน set default ให้มันก่อนนะครับ set default ให้มันก่อนนะครับอ่ะตรงนี้พอมัน set default เสร็จปุ๊บ ผมลบ background เลยใช้ background นั้นเลยแล้ว background ข้างหลังมันจะออกไป ปั้งนะครับ ยังติด อ่ะ มันยังติดตัวขอบ border นั้นครับ เอาตัวขอบออกด้วย <laughs> ง่ายนิดเดียวครับ ปังนะครับ ตรงนี้ อ่ะ เราเซตแล้วมันอยู่ตรงกลางทำยังไง มันอยู่ตรงกลางตรงนี้เรามาแก้ที่ Toast ครับ เราเปลี่ยนตรงนี้เป็น start เอาเขียนผิดนะฮะ เป็น start อ่ะมันก็ขึ้นไปข้างบนแล้วนะครับ ทีนี้ผมไม่อยากเพิ่มอีกนิดนึง คือระยะตรงเนี้ยกับกากบาทมันใกล้กันเกินไป ผมอยากที่จะเพิ่ม margin right ให้มันสักหน่อย นะครับสัก 32 พิกเซล นะครับให้มันห่างๆหน่อย ประมาณนี้นะครับ แล้วความเข้มของ cross ตรงนี้มันเข้มมากเลย opacity ซะหน่อยนะครับ ปรับแต่งได้ตามใจเพื่อนๆเลย นะครับนะจุด6ให้มันแบบว่าจางๆสักนิดอะไรอย่างนี้มันก็จางละ ทีนี้ปัญหาระดับชาติเลย แล้วทำไมมันเต็ม มันเหลือแค่นี้เองนะมาเซตตรงนี้ครับ Toast ใส่ width ครับ เป็น fit content นะเรียบร้อย เสร็จครับ <laughs> ง่ายมากใช่ไหมเพื่อนๆนะครับ ง่ายมากใช่ไหมใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับผมหวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆนำไปปรับใช้ หรือเอาไปประยุกต์กับงานของเพื่อนๆแล้วแต่เลยครับ วันนี้ขอบคุณมากจริงๆครับสวัสดีครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม